อันนี้เขาเรียกว่า บ้านผม คนเหนือเขาเรียกว่าส้มขอจี๋นะครับ นี่ยังไม่แก่นะ ลูกอ่อนอยู่ ลูกอ่อน เอามากิน จิ้มกับน้ำพริกเกลือ พริกเกลือได้ จิ้มกะปิได้ รสดี อะไรก็ได้ที่ว่าเป็นน้ำจิ้ม ใครคิดว่าน้ำจิ้มอะไรอร่อย จิ้มนะ เดี๋ยวผมจะลองจิ้มเกลือให้ดูนะ มันจะมียางครับ เด็ดปุ๊บจะมียางเลย ผมจะต้องเอากรองยางก่อน แปะ นี่เห็นไหม ยางมัน ยางหยดเลย หิวเหรอ อยากกินต้มขอจี๋เหรอ ส้มขอจี๋นะ มันหอมอะไรอ่ะ อยากมีส่วนร่วมทุกอย่างเลย กินกับข้าว
เกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนของที่อีสานบ้านเฮา จังหวัดอุบลราชธานี และการใช้ชีวิตท่ามกลางป่าเขาที่จังหวัดตาก เราเริ่มที่บ้านโงนขามและบ้านดงนา สองหมู่บ้านที่อยู่สุดเขตติดกับ สปป.ลาวครับ เดินทางกันไปเรื่อยๆ นะครับ สังเกตว่าเส้นทางเข้าหมู่บ้าน
แซ่บ จิ้มอะ
นี้ ถนนก็ยังเป็นลูกรังอยู่ครับ
ส้มแซ่บ <laughs> ลำ
มากนะ ยังพอจะถือว่าเดินทางกันได้อย่างสะดวกอยู่นะครับ เรื่องของพื้นที่ทำการเกษตรของที่นี่ก็ยังพอมีให้เห็นบ้างนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแปลงนาเล็กๆ ล้อมรอบไปด้วยต้นไม้น้อยใหญ่สลับกันไป
กินกับพริกขี้หนู
เราเดินทางกันมาที่นี่ก็เพราะว่าเราได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับการแลกเปลี่ยนของโดยที่ไม่ต้องใช้เงิน
เนี่ย พริกขี้หนูเนี่ย เผ็ดนะ เหียปุ๊เอ้ย เหียปุ๊สะล่างสะล่างเลย
คนแรกที่เราเจอก็คือ
<laughs> ยิ่งลำยิ่งกว่าลาบจีนก่อนเด้อ ว่าหื้อ เหียปุ๊สะล่างสะล่างเลยล่ะ ลาบจีนยังมาแลกนี่บ่ใค่เอาเลยล่ะ
เวลาขับชนมา เวลาเจ็บป่วยไข้ ไปโรงหมอโรงพยาบาล ใช้ยืมเงินเขา เขาจะให้ ครับเพราะว่ามีทรัพย์สินไว้ ใกล้ก็จะไม่ยืมธนาคารครับ ในห้างยืมน้ำอื่นบานครับ
ข้าวเหนียวอร่อยนะ ถ้ากินข้าวเช้าแล้วก็
เราเคยเอาไปค้ำอยู่ใช่ไหมคะ
มันต้องพูดภาษาไทย
เอาไปแต่งมันอายลูกครับเอาไปค้ำประกันก็ว่าล่ะ
กินข้าวเหนียวแล้วมันพูดภาษาเมือง เนี่ยแตกเลย
เจอใครก็บ่มีครับสำหรับบ้านผมครับ
หายแล้ว
ถ้าเป็นเศรษฐีเขาอาจจะว่าเป็นแค่ยาจกครับแต่สำหรับผมก็เป็นเศรษฐีน้อย
น้ำก็ไม่มี มีแต่น้ำร้อน ยิ่งเผ็ดกินน้ำร้อนยิ่งไปใหญ่เลยเนี่ย
โอ้ยเศรษฐีใหญ่แล้วมั้งครับลุงลองถ้าลุงเป็นหนี้แล้วสามารถหัวเราะร่วได้ขนาดนี้ผมว่าลุงไม่ธรรมดาแล้วล่ะครับ ส่วนเจ้าวัวนี่ก็ถือว่าเป็นทรัพย์สินที่มีค่ามากนะครับยืมเงินใครก็ง่ายแถมยังเอาไปค้ำประกันเงินกู้ได้อีกด้วยครับ ข้อมูลที่เราได้มานะครับบ้านโมนขามและบ้านดงนา มีผู้คนอาศัยอยู่รวมกันเกือบพันคน
เผ็ด
แต่ละครอบครัวก็มีรายได้ครอบครัวละไม่เกิน 30,000 บาทต่อปีใช่ครับฟังไม่ผิดครับ
ยกให้เลย เผ็ด
30,000 บาทต่อปีครับ ส่วนใหญ่ผู้คนที่นี่เขาก็มีอาชีพทำนาแต่ว่าแปลงนาที่นี่ก็จะเป็นแค่แปลงเล็กๆอย่างที่เห็นนะครับ
กินนี่เสร็จปุ๊บบรรลุ